สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ จะเจอกันวันนี้ยังมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับ วันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม 2565 นะครับ ผมไปที่ศึก Cup of Nation นะครับ ก็เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้าย จริงๆ คืนนี้มี 2 คู่นะครับ เกมอียิปต์กับโมร็อกโกที่จะเล่นกันในช่วง 5 ทุ่มแล้วก็คู่เซเนกัลกับอิควาทอเรียลกินีคู่นี้รอบดึกเลยนะครับตี 2ตรงก็ คู่นี้ใครชนะจะเข้าไปเจอกับบูกินาฟาโซนะครับก็ถือว่าน่าจะลุ้นกันสนุกเหมือนเดิมเซเนกัลเป็นทีมเต็งแชมป์นะครับก็เป็นรองแชมป์จากครั้งที่แล้วส่วนอิควาทอเรียลกินีมาถึงรอบนี้ได้ก็ต้องบอกว่าเป็นมามืดเลยนะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาครับเซเนกัลเล่นรายการนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดก็ผ่านแคปเวิร์ดมาได้ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายส่วนทางด้านอิควาทอเรียลกินีก็ชนะมาลีมานะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายส่วนสถิติเจอกันก่อนหน้านี้ก็เป็นรอบ qualify ในศึก African Cup of Nations 2 เกมเซเนกัลก็ชนะทางด้านอิควาทอเรียลกินีไปได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับสกอร์ 3-0 แล้วก็ 1-0 มาวันนี้ด้วยความพร้อมแล้วก็สถิติเดิมๆเกรดบอลก็ต้องบอกว่าทางด้านเซเนกัลดูเหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนักเตะสตาร์ดังข่าวดีของเซเนกัลคือซาดิโอมาเน่กลับมาซ้อมกับทีมนะครับหลังจากที่เกมที่ผ่านมามีปัญหาการบาดเจ็บที่ศีรษะแบบรุนแรงแล้วก็ตัวเองคงอยากจะเล่นนะครับล่าสุดกลับมาฟิตแล้วก็ซ้อมกับทีมได้แล้วก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมนี้นะครับส่วนความพร้อมของทางด้านอิควาทอเรียลกินีวันนี้ตัวหลักๆก็คงจะเป็นเซตเดิมๆนะครับที่จะลงเล่นก็ต้องบอกว่ามาได้ไกลถึงรอบนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านอิควาทอเรียลกินีประตูเป็นทางด้านโอโวโนครับแนวรับมีโคโก้โอเบรียงส่วนตรงกลางก็มีทางด้านกาเน็ตแล้วก็รวมไปถึงทางด้าน มิรันดาข้างหน้าเนี่ยบิโกโร่นำทัพมานะครับก็ชื่อชั้นชื่อนักเตะอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับแต่ก็อาจจะมาด้วยระบบทีมเวิร์กมาได้ไกลถึงขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันส่วนเซเนกัลนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะจัดชุดเต็มนะครับประตูเป็นเอโดอาร์เมนดี้แนวรับนำทัพมาโดยกูริบารีเล่นกับทางด้าน ดิยาโรตรงกลางมีนอร์มเลตเบนดี้มีทางด้านอีเซก มีกานาเกนะครับที่จะเล่นในตรงกลางส่วนข้างหน้ามีซาดิโอมาเน่ บูไลเดียนะครับที่จะลงเล่นก็ ด้วยชื่อชั้นด้วยสถิติเดิมๆผมก็ยังชอบไปที่เจ้าถิ่นอาจยังชอบไปที่เซเนกัล ว่าในเกมนี้แล้วเนี่ยมาถึงรอบลึกขนาดนี้น่าจะเน้นอยู่พอสมควรนะครับก็ คงจะไม่ติดประมาทเพราะว่าทีมอย่างทางด้านอิควาทอเรียลกินีเนี่ยมาได้ไกลถึงขนาดนี้ก็ต้องฝีมือต้องมีระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเชื่อว่ากุนซือของเซเนกัลคงไม่ติดประมาทคงเน้นลูกทีมเล่นด้วยความระมัดระวังแต่ว่าเกมรุกของเซเนกัลรวมไปถึงแผงมิดฟิลด์เป็นจุดเด่น ของเซเนกัลในชุดนี้ครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอาจจะจบภายใน 90 นาทีนะครับเซเนกัลดูเหนือกว่าทุกขุมกำลังถ้าไม่ผิดพลาดเล่นกันดีๆเข้า ระบบแนวรุกใช้โอกาสไม่เปลืองกินกันคมๆผมก็เชื่อว่าวันนี้บอลในรอบ8ทีมเซเนกัลน่าจะผ่านไปได้ไม่ยากครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงให้แฟนๆเชียร์ไปที่เซเนกัลวันนี้จะชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบรองชนะเลิศเจอกับบูกินาฟาโซนะครับ